เมื่อวานนี้นะคะศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้มีคำพิพากษาแล้วก็เป็นคำวินิจฉัยยกฟ้องคุณยิ่งลักษณ์รวมกับพวกเนี่ยทั้งหมดเนี่ยรวมกัน6คนด้วยกันทั้งหมดนี้คุณยิ่งลักษณ์เป็นจำเลยที่1รวมกับพวกทั้งหมด6คนด้วยกันมีทั้งนิติบุคคลที่ปปช.ยื่นฟ้องว่าตั้งแต่ช่วงสิงหาคม56ไปจนถึง12มีนาคม2567ดำเนินการเสนอโครงการโรดโชว์สร้างอนาคตประเทศไทย2020
ครับ
ที่ไม่ใช่กรณีเร่งด่วนไปใช้เงินงบกลางในการนี้มีการขออนุมัติจัดจ้างดำเนินการโครงการโดยวิธีพิเศษจำเลยที่1ถึง3ร่วมกันเพื่อให้ครม.มีมติยกเว้นการลงนามในสัญญาก่อนได้รับเงินประจำงวดทั้งที่ไม่เข้าข่ายเงื่อนไขการยกเว้น
ทำให้เกิดความเสียหายแก่สำนักเลขาธิการนายกอยู่ที่ 239.7 ล้านบาท
THANTALK ไม่ใช่รายการการเมืองนะคะเพียงแต่ว่าเราหยิบยกเรื่องนี้มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเนื่องจากว่าเป็นการใช้งบประมาณของรัฐบาลซึ่งก็เป็นเงินภาษีประชาชนและคดีนี้ก็เป็นคดีที่ถูกจับตาแล้วก็ปัจจุบันพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจการใช้งบประมาณรวมถึงภาคการเมืองเนี่ยคือแทบจะแยกออกจากกันไม่ได้อยากจะขอนำเสนอเรื่องนี้ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน การที่เมื่อวานนี้นะคะศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้มีคำพิพากษาแล้วก็เป็นคำวินิจฉัย
ครับ
ยกฟ้องคุณยิ่งลักษณ์รวมกับพวกเนี่ยทั้งหมดเนี่ยรวมกัน6คนด้วยกัน มีทั้งนิติบุคคลมีทั้งบุคคลธรรมดาที่ใช้เงิน240กว่าล้านบาทในการจัดรถโชว์เดินหน้าเพื่อที่จะทำให้เห็นศักยภาพของประเทศไทยโดยใช้ชื่อว่าสร้างอนาคตประเทศไทย 2020 แต่ว่าเหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นปี 2020 นะคะเป็นการโรดโชว์เพื่อที่จะให้เห็นว่าในอนาคตข้างหน้าประเทศไทยจะเป็นอย่างไรด้วยการผูกติดกับพรบ2ล้านล้านจำได้ไหมคะคุณจิมมี่ในช่วงนั้น
ครับ ณตอนนั้นพรบงบประมาณ
ใช่
ครับ
คือผูกด้วยกันก็คือว่าพรบส่วนหนึ่งนะเป็นร่างพรบส่วนการจัดรถโชว์เนี่ยก็คือจะเป็นการประชาสัมพันธ์เรื่องของการทำประเทศไทยในปี
ครับ
2020 เนี่ยให้เดินหน้าไปสู่เป้าหมาย
ซึ่งอาจจะเป็นช่วงเวลาเกือบๆจะ10ปีในตอนนั้นด้วยก็คือถ้านับจากวันที่เกิดเหตุคือเกือบๆจะ10ปีพอดีก็จะเป็น 2020 ครับ
ใช่ ก็ตั้งเป้าเพราะตอนนั้นคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยเข้าสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็มีการแถลงต่อสภามีนโยบายอะไรต่างๆเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นมาดูคดีนี้ค่ะซึ่งคดีนี้ก็เป็นคดีสำคัญอีกหนึ่งคดีซึ่งก่อนหน้านี้คุณยิ่งลักษณ์ก็มีคดีอยู่
ครับ ครับ
และถูก เขาเรียกว่าเป็นการถอนหมายจับแล้วกันนะคะเป็นการยกฟ้องอะไรต่างๆยังเหลืออีกกี่คดีแล้วจะเป็นการปูทางให้คุณยิ่งลักษณ์กลับบ้านเหมือนกับพี่ชายคุณทักษิณหรือไม่
และจะกลับอย่างไร
เป็นการตั้งคำถามของฝ่ายการเมืองเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะแต่ว่าเรานำข้อมูลหรือว่าข้อเท็จจริงมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันมาดูค่ะคุณผู้ชมคดีนี้เป็นคดีหมายเลขดำที่ออ่างมม้า
ครับ
2/2565 คดีหมายเลขแดงที่ออ่างมม้า
ครับ
6/2567
ครับโจทย์คือคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.มีการฟ้องใครบ้างจำเลยที่1นี่ครับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรจำเลยที่2คุณนิธิวัฒน์ธำรง
คุณนิวัฒน์ธำรง
คุณนิวัฒน์ธำรงขออภัยครับ
บุญทรงไพศาลเป็น รองนายกรัฐมนตรีณขณะนั้น
ณตอนนั้นนะครับ
จำเลยที่ 3 คือคุณสุรนันท์เวชชาชีวะตอนนั้นเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีจำเลยที่ 4 บริษัทมติชนจำกัดจำเลยที่ 5 บริษัทสยามสปอร์ตซินดิเคตจำกัดมหาชน
ครับ
2 บริษัทนี้เป็นผู้ที่จะได้รับงานบอกแบบนี้ก่อนนะคะและจำเลยที่
ครับ
6 คือคุณระวีโหลทองคือเป็นผู้บริหารของสยามสปอร์ตซินดิเคต
ใช่ครับระวิโหลทองครับ
ในเวลานั้นนะคะ ทั้งหมดนี้คุณยิ่งลักษณ์เป็นจำเลยที่ 1 รวมกับพวกทั้งหมด 6 คนด้วยกันนะคะ
ครับ
มีทั้งอันนี้เป็นนิติบุคคล
ครับ
ส่วนคำฟ้องเนี่ยนะคะเป็นการที่ปปช.ยื่นฟ้องว่าตั้งแต่ช่วงสิงหาคม 55 2556 เลยนะคะไปจนถึง
ครับ
12 มีนาคม 2567 จำเลยที่ 3 ดำเนินการเสนอโครงการโรดโชว์ที่ไม่ใช่กรณีเร่งด่วน
ครับ ครับ
ไปใช้เงินงบกลางเดี๋ยวจะเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
โอเค
ไม่ใช่กรณีเร่งด่วนแล้วส่งให้จำเลยที่ 2 เป็นคนลงนาม
ครับ
ผ่านเรื่องไปยังจำเลยที่ 1
สั่งอนุมัติงบกลาง
งบกลางนี่แหละค่ะคุณผู้ชมที่เราย้ำนักย้ำหนาว่างบกลางที่อยู่ในมือของนายกรัฐมนตรีใช้เฉพาะกรณีที่ฉุกเฉิน
จำเป็นเร่งด่วน
จำเป็นเร่งด่วนเท่านั้นนะคะ
ครับ
ในการนี้มีการขออนุมัติจัดจ้างดำเนินการโครงการโดยวิธีพิเศษ
ครับ
จำเลยที่ 1 ถึง 3 ร่วมกันเพื่อให้ครม.มีมติยกเว้นการลงนามในสัญญาก่อนได้รับเงินประจำงวดทั้งที่ไม่เข้าข่ายเงื่อนไขการยกเว้น
ทำให้เกิดความเสียหายแก่สำนักเลขาธิการนายกอยู่ที่ 239.7 ล้านบาทคุยกันง่ายๆ 240 ล้าน
จริงๆเนี่ย ก็จะเป็นเงินงบกลางที่จะแยกออกจากกันด้วยเบื้องต้นเนี่ยคือ
ครับ
40 ล้านบาทนะคะทำยังไงให้จำเลยที่ 4 และจำเลยที่ 5 เป็นผู้รับ
เป็นผู้รับจ้างจัดโครงการนี้ให้เกิดขึ้นคือโครงการโรดโชว์ 2020 นี่แหละ
ใช่
ครับ
หากคุณผู้ชมจำได้นะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยควบคู่ไปกับเรื่องของพรบ2ล้านล้านบาทที่ตอนนั้นคุณชัชชาติสิทธิพันธ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมจะมีการสร้างรถไฟความเร็วสูงคนแซวกันใหญ่เลยรถขนผัก
ครับ
จำได้ไหมเพราะฉะนั้นตอนนั้นก็เลยต้องมีการจัดโรดโชว์นี้ขึ้นมาเพื่อที่จะอธิบายกับคนไทยทั้งประเทศ
ว่าเราจะใช้งบประมาณ2ล้านล้านบาททำอะไร
ทำอะไร
ทำยังไง
ถูกเลยใช้ชื่อว่าโรดโชว์สร้างอนาคตประเทศไทย
ครับ
2020 นะคะย้อนกลับมาถึงคดีปปช.มีการฟ้องนะคะ วันที่ 20 ธันวาคมตอนนั้นก็มีเรื่องของการฟ้องไปกลับเพราะว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยไม่อยู่ในประเทศ
ครับ
แต่ขณะเดียวกันจำเลยที่ 3 คุณสุรนันท์เวชชาชีวะก็มีการยื่นหนังสือเข้าไปเพื่อที่จะให้ไม่รับคำร้องคำฟ้องต่างๆอันนี้ดิฉันขออนุญาตข้ามเพราะว่าเป็นเรื่องของรายละเอียดนะคะ
ครับ
24 มกราคมศาลไต่สวนพยานโจทก์นัดแรก
ครับ
7 ธันวาคม 2566 มีการนัดไต่สวนพยานจำเลยนัดสุดท้าย
นัดสุดท้าย
คู่ความแถลงปิดคดีภายใน 90 วัน
60 วันนะฮะ
คือ 60 วันค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยคือก็ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องถัดไปนะคะ
ครับต่อมาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็จะมีการตัดสินจำเลยที่1ถึง3เรื่องการนำงบกลาง40ล้านที่บอกว่าแยกออกมาเมื่อสักครู่นี้มาจัดทำรบโชว์ว่าเห็นชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
ตรงนี้คือคำวินิจฉัยเมื่อวานนี้ขออนุญาตยกเป็นประเด็นประเด็นให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพแต่ยาวมากต้องขอรวบรัดนิดนึงเพราะว่าเวลาน้อยนะคะ
ครับ แต่เราต้องค่อยๆเล่านะครับ
ประเด็นแรกเลยค่ะการที่นายกรองนายกและเลขาธิการนายกเนี่ยส่งเรื่องแล้วก็นำงบกลาง 40 ล้านบาทมาจัดทำรถโชว์มันชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
ครับ
ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองวินิจฉัยนะคะบอกว่าเรื่องของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานคมนาคมประเทศและรถโชว์เนี่ยเป็นนโยบายที่นายกแถลงต่อสภา
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นอำนาจของศาล ทำไม่ได้สภาเท่านั้นที่จะตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลศาลจึงไม่มีอำนาจที่จะวินิจฉัยถึงดุลพินิจของฝ่ายบริหารในการกำหนดนโยบาย
ครับ
แต่อะไรไหมคะแต่การใช้งบประมาณต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามกฎระเบียบและมติของคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องตรงนี้ศาลมีอำนาจในการวินิจฉัย
ครับ
ในประเด็นแรกเนี่ยศาลมีการพูดถึงว่าศาลมีอำนาจในการวินิจฉัยกรณีนี้หรือไม่ซึ่งเท่ากับว่าเมื่อสักครู่บอกว่าเรื่องของการใช้งบประมาณใช้งบกลางศาลมีอำนาจในการพิจารณาคดีนี้นะคะ
ครับ
ต่อมาค่ะคุณผู้ชมคดีนี้มีมติครม.วันที่ 17 กุมภาพันธ์กำหนดแนวทางศาลมีอำนาจในการตรวจสอบ
ใช่ครับหน่วยงานต่างๆก็ร่วมกันกำหนดเวลาโครงการไม่ใช่การตัดสินใจของจำเลยที่1และไม่ได้กำหนดเวลากระชั้นชิดเพื่อเป็นเหตุอ้างว่าให้ใช้งบกลางแต่ไม่อาจใช้งบประจำปี56และ57ได้จึงมีความจำเป็นต้องใช้งบกลาง
ศาลวินิจฉัยกรณีนี้ว่าการตัดสินใจงบกลางเนี่ยไม่ใช่อำนาจขออภัยการตัดสินใจกำหนดระยะเวลาโครงการ
ครับ
ไม่ใช่อำนาจของจำเลยที่1ไม่ใช่อำนาจของคุณยิ่งลักษณ์
ของนายกรัฐมนตรีตอนนั้นนะครับ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันกระชั้นชิดแล้วใช้งบประมาณตามปกติไม่ได้เพราะฉะนั้นจึงสามารถไปใช้งบกลางที่เป็นฉุกเฉินจำเป็นเร่งด่วนได้นะคะ
ครับ
จำเลยที่1อนุมัติงบในขณะนั้นเนี่ยนะคะยังไม่ได้ข้อสรุปเรื่องของร่างพรบกู้เงิน2ล้านล้านว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ประกอบกับผู้อำนวยการของสำนักงบประมาณก็เห็นสมควรว่าจำเลยที่1จะอนุมัติงบนี้ได้
ครับ
ย่อมมีเหตุผลเพียงพอให้จำเลยที่1เชื่อโดยสุจริตว่าอนุมัติงบกลางไปใช้ได้ก่อน40ล้านบาท แม้ต่อมาศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยเรื่องพรบกู้เงิน2ล้านล้าน
ไม่มีความจำเป็นจะเป็นครับ
ว่าไม่มีความจำเป็นเร่งด่วน แต่การวินิจฉัยเพียงความชอบของร่างเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมทั้งยังเป็นการวินิจฉัยภายหลังเกิดเหตุโดยไม่ได้วินิจฉัยถึงความรับผิดทางอาญา เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งส่วนที่มองว่าอาจจะชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ที่ศาลนำมาพิจารณานะคะส่วนจำเลยที่2
ครับ เป็นผู้เสนอไปตามลำดับชั้นเท่านั้นไม่มีอะไร
เป็นผู้เสนอตามลำดับชั้นเท่านั้น พอเมื่อวานเนี่ยคือเท่ากับยกฟ้องเนี่ยคือทั้งหมดนะ
ครับ ครับ
แล้วก็ยังมีข้ออื่นๆตามมาอีกอันนี้คือเป็นประเด็นแรกที่เอาแบบ คร่าวๆให้คุณผู้ชมดูแล้วกัน
ครับ
ส่วนประเด็นที่2คุณจิมมี่
เรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างนะครับจำเลยที่1ถึง3ประเด็นเรื่องนี้คือที่ศาลวินิจฉัยก็คือจำเลยที่1ถึง3ปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวข้องกับการอนุมัติการจัดซื้อจัดจ้างโครงการนี้หรือไม่เป็นไปโดยวิธีพิเศษตามฟ้องหรือไม่เห็นสมควรวินิจฉัยวงเงิน40ล้านบาทก่อน
เพราะว่าทางวงเงินทั้งหมดเนี่ยคือ239ล้านแต่40ล้านเนี่ยคือขออนุมัติก่อนในเบื้องต้นศาลวินิจฉัยในกรณีนี้นะคะ
ครับ ใช่ครับ
จำเลยที่1ไม่ปรากฏว่าเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดซื้อจัดจ้าง
ครับ
นะอันนี้ที่วินิจฉัยนะคะส่วนจำเลยที่6 ผู้บริหารของสยามสปอร์ตซินดิเคต
จำเลยที่6 สยามสปอร์ตซีเคทคุณลวิโหลทอง
ไม่ปรากฏว่าเป็นผู้ริเริ่มให้ดำเนินการจัดจ้างโดยวิธีพิเศษแต่เป็นการเสนอของเจ้าหน้าที่ตามลำดับชั้น
ครับ ส่วนจำเลยที่3เลขาธิการนายกนะครับเสนอเรื่องต่อจำเลยที่2เมื่อวันที่1ตุลาปี56จึงไม่อาจใช้วิธีการประกวดราคามีข้อความรับรองว่าตรวจแล้วถูกต้องตามระเบียบพัสดุ
คือตอนเสนอตอนนั้นเนี่ยมันประกวดราคาไม่ทัน
ครับ
พอประกวดราคาไม่ทันแต่ว่ามีข้อความจาก สำนักเนี่ยบอกว่าถูกต้องตามระเบียบพัสดุก็สามารถที่จะใช้งบกลางได้
ก็สามารถทำได้นะครับ
สุดท้ายนะคะศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้ระบุประการสำคัญที่สุดพูดถึงเรื่องนี้ว่าหลังเกิดเหตุรัฐประหารก็มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการในการตรวจสอบเรื่องนี้ว่าไอ้โครงการนี้เนี่ยเป็นไปตามระเบียบของสำนักนายกหรือเปล่านะคะปรากฏว่า สอดคล้องกับคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
ครับ
ความรับผิดทางละเมิดพอตรวจสอบแล้วพบว่าไม่มีเจ้าหน้าที่กระทำละเมิดต่อหน่วยงานของรัฐ
ครับ
ก็เลยไม่ผิด
จึงฟังไม่ได้ว่าจำเลยที่3ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ถูกต้อง
ครับ
ส่วนโครงการรถโชว์อีก10จังหวัดวงเงิน200ล้านเนี่ยยังไม่มีเวลาเพียงพอที่จะใช้วิธีการประกวดราคาได้ตอนนั้นที่เขาพูดถึงกันเนี่ย
ครับ
จึงมีเหตุผลเพียงพอให้จำเลยที่2เข้าใจได้ว่าการจัดจ้างโครงการรถโชว์อีก10จังหวัดมันก็เข้าข่ายเงื่อนไข40จังหวัดตอนแรกขออภัย40ล้านตอนแรก
ครับ
ที่จะมีการอนุมัติโดยการใช้งบกลางเช่นเดียวกัน
นะครับ
นี่เป็นภาพใหญ่นะคะของคำวินิจฉัยแต่ว่าขออนุญาตตัดสั้นๆบางช่วงบางตอนมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามคำถามก็คือว่าคดีของคุณยิ่งลักษณ์มีอะไรบ้างที่ยังคงเหลือและอะไรบ้างที่หลุดหมดแล้ว
ย้อนกันสักหน่อยนี่คือคดีที่1นะครับคดีปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าว
ตัดสินแล้ว
จำคุก5ปี
ก็
ตั้งแต่27กันยายนปี60
คดียังมีอายุความอยู่จนถึงตอนนี้เพราะว่ามีหมายจับตอนที่คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยไปศาลทุกครั้งยกเว้นครั้งสุดท้าย
จนถึงทุกวันนี้ครับ ก็คือครั้งที่ตัดสินเนี่ยแหละ
ถูกต้อง
นะครับ
อีกหนึ่งคดีอันนี้คือก่อนที่จะเป็นเมื่อวานนี้เป็นคดีที่มีการโยกย้ายคุณถวิลเปลี่ยนศรีเลขาธิการสมช.เป็นที่ปรึกษานายกฝ่ายข้าราชการประจำศาลฎีกาก็ยกฟ้องเท่ากับว่า
ครับ
เรียบร้อยหมดไม่มี
ไม่มีความผิดไม่มีความผิดนะครับคดีที่3คดีอีเวนต์รถโชว์240
หมายจับก็ไม่มีละถูกต้อง
ล้านบาทที่เล่าเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
ก็ยกฟ้องไปเมื่อวันที่4 มีนาคมที่ผ่านมาก็คือเมื่อวาน
แล้วหมายจับของคดีก่อนหน้านี้ก็ถูกยกไปโดยปริยายด้วยเช่นเดียวกันนะคะทีนี้ทาง
ยกเลิกไปด้วย นะครับ
Post Today ได้มีการรวบรวมคดีที่คุณยิ่งลักษณ์ทางปปช.ได้มีการรวบรวมไว้ก่อนหน้านี้เราก็เลยอยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูว่าอันนี้คือคดีที่ปปช.เนี่ยยกคำร้องไปก่อนหน้านี้คดีซื้อขายข้าวแบบรัฐต่อรัฐหรือว่า G2G
ภาค 2 ครับ
อันแรกเนี่ยคือเป็น จำนำข้าวแต่อันนี้คือเป็นซื้อขายข้าวแบบรัฐต่อรัฐหรือว่า
ครับ
G2G ภาค 2นะคะ
ครับ ปปช.ยกคำร้องไปนะครับ
ใช่คดีจ่ายเงินเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบทางการเมือง
ครับคดีปล่อยให้จารุพงษ์เรืองสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยขณะนั้นพร้อมกับพวกปราศัยด้วยความรุนแรงแบ่งแยกประเทศคดีปล่อยให้สถานี NBT ถ่ายทอดสดมวยไทย Warriors เจตนาแพร่ภาพคุณทักษิณ คดีอนุมัติงบกลาง120 ล้านช่วยเหลือผู้ต้องขังคดีทางการเมืองคดีกล่าวหาการออกพรกเงินกู้การจัดการน้ำ 3.5 แสนล้านบาท
คดีกล่าวหาว่าบริษัทจัดการน้ำผลิตผ้าจนทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่ปี 54นะคะ
ครับ
คดีเพิกเฉยไม่ไต่สวนอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเรื่องแทรกแซงการแต่งตั้งปลัดคดีให้สำนักงานกศน.จัดทำป้าย PR รัฐบาลคดีประกาศใช้พรบความมั่นคงช่วงการชุมนุมของกปปส.ด้วยอันนี้ก็เป็นคร่าวๆในขณะนี้สิ่งที่จะต้องติดตามคือการพูดถึงเรื่องว่าคุณยิ่งลักษณ์จะดำเนินรอยตามคุณทักษิณเพื่อที่จะเดินทางกลับเข้าประเทศหรือไม่
ครับ จะกลับบ้านไหม ครับ
คดีที่มีการตัดสินไปแล้วนั่นก็คือคดีจำนำข้าวที่คุณยิ่งลักษณ์มี คดีที่ มีคำตัดสินว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยต้องจำคุกทั้งหมด 5 ปีด้วยกันในรายละเอียดนี้นะคะคุณผู้ชมทางฐานเศรษฐกิจได้มีการลงไว้ดิฉันขออนุญาตข้ามไปเร็วๆเนื่องจากเวลาค่อนข้างน้อยนะคะ
ครับ ครับ
ถ้าหากกลับมาจะต้องมีวิธีการอย่างไรการขอพระราชทานอภัยโทษใครจะเป็นคนขออะไรก็อยากให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วก็ติดตามในเว็บไซต์ฐานเศรษฐกิจแล้วกันเพราะว่ามีรายละเอียดค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ
ขั้นตอน ครับ
ทีนี้อีกหนึ่งประเด็นค่ะคุณผู้ชมเมื่อคำตัดสินของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตัดสินออกมาเมื่อวานแบบนี้ไม่ใช่แค่คอการเมืองในประเทศไทยหรือว่าคนที่ติดตามเรื่องนี้ในต่างประเทศโดยเฉพาะสำนักข่าวต่างประเทศก็ติดตามเรื่องนี้ใกล้ชิดไม่แพ้กันค่ะ
ครับสำนักข่าวรอยเตอร์มีการรายงานว่าคุณยิ่งลักษณ์เป็นสมาชิกสำคัญของตระกูลชินวัตรผู้มีอิทธิพลอาศัยอยู่ต่างประเทศมาแล้วเป็นเวลา 6 ปีเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกจำคุกจากความผิดก่อนหน้านี้ครับภายหลังรัฐบาลของเธอถูกโค่นล้มโดยการรัฐประหารปี 2557 และยังเคยถูกตัดสินจำคุก 5 ปีโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลที่สร้างความเสียหายให้กับรัฐเป็นมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์นะครับ
คำตัดสินที่เป็นเอกฉันท์ของศาลหมายถึงว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะคดีจัดอีเวนต์
คำตัดสินล่าสุดนี้เลย
ยกฟ้องเนี่ยถือเป็นผลลัพธ์ที่น่าพอใจล่าสุดสำหรับครอบครัวชินวัตรโดยคุณยิ่งลักษณ์เป็นน้องสาวของคุณทักษิณที่ได้รับการพักโทษโดยคุณทักษิณกลับมาประเทศไทยอย่างน่าทึ่งหลังจากใช้เวลา 15 ปีในต่างประเทศ
ครับแล้วก็มีการรายงานต่อว่าการกลับมาและการถูกคุมขังอย่างดีของนายทักษิณได้จุดประกายให้เกิดการคาดเดากันอย่างกว้างขวางครับว่ามหาเศรษฐีผู้ทรงอิทธิพลได้ทำข้อตกลงทางการเมืองอย่างลับๆกับศัตรูเก่าแก่ของเขา ในหน่วยงานทางทหารและกลุ่มอนุรักษ์นิยมของไทยการเคลียร์คดีของยิ่งลักษณ์ในคดีสุดท้ายที่เหลืออยู่อาจจะเพิ่มการคาดเดาว่าเธอพยายามจะเดินทางกลับมาที่ไทยเช่นกันนี่คือการรายงานของรอยเตอร์นะครับ
ใช่ค่ะ ในภาพรวมที่เราฉายให้คุณผู้ชมนี้ ก็อาจจะเป็นข้อมูลนะคะ แล้วก็ลองติดตามสถานการณ์อื่นๆ ต่อเนื่องด้วยค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไร การเมืองสำคัญ การเมืองกับเศรษฐกิจไปด้วยกัน
ครับ นะครับ